สวัสดีครับพี่น้องคนหาปลาราษีครับ ครับ พอดีผมได้อ่านคอมเมนต์จากคลิปเนาะครับ เพิ่นว่าถ้าลมวอยๆ ให้ใส่เหยื่อปูเพิ่นว่า ครับ ผมก็จัดเลยครับพี่น้อง แต่งสูทแต่งตัวอย่างดีครับ บ่ได้ไปซ่อนปูเด้ครับ ถือเงินไป 50 บาทครับ ไปซื้อเอาอยู่ตลาดอำเภอราษีไศลครับ มันบ่มีเวลาไปซ่อนนะครับพี่น้อง ครับ เบิ่งครับบรรยากาศ 4 โมงแลงเฮานะครับ ก็แดดฮ้อนครับ แต่ก็ลมวอยๆ อยู่นะครับพี่น้อง ครับผม นี่ครับ ปูที่ไปซื้อมา 50 บาทครับ ใส่งามๆ ครับ ได้หลายเติบครับพี่น้อง นี่ครับ ก็เป็นเบ็ดเก่าครับพี่น้อง เบ็ดใหม่ยักตัวเกาะมันแล้วนะครับ ยักได้ 10 กว่าหลัง พอดีลุงไฟช็อตนะครับ ไฟอยู่บ้านเพิ่นช็อต ผมก็เลยได้ไปเบิ่งให้ครับ ก็โดนครับ ก็เลยบ่ได้ยักเบ็ดใหม่ที่พ่อเหลาให้นะครับ นี่ครับ ก็เบ็ดก็คมอยู่ครับ เดี๋ยวใส่ชุดนี้แล้วก็อาจสิได้เปลี่ยนเป็นเบ็ดใหญ่นะครับ เบ็ดเบอร์ 17 16 17 ครับ แล้วเป็นด้ายนะครับ สิมาแก้มือปลาไหลเฮานะครับ เบิ่งครับพี่น้อง ทางนี้ก็เป็นหลุมนะครับ น้ำท่วมนะครับ ขี่เขามาเลิกอยู่ครับพี่น้อง นี่ครับ อยู่นี่ก็เป็นบ้านนาแปะนะครับ ครับผม ครับ เดี๋ยวใส่เบ็ดกันครับพี่น้อง พุ้นครับ บรรยากาศครึ้มมาเลยนะครับ ครับ เดี๋ยวใส่เบ็ดกันครับ เดี๋ยวยามแลงจะมาลุ้นนำกันครับ ครับผม ครับพี่น้อง ตอนนี้เสียบเบ็ดแล้วเนาะครับ แต่ว่าเบ็ดก็เหลือครับ ใส่บ่หมดครับพี่น้อง เหลือประมาณ 10 กว่าหลังนี่ครับ เกือบ 20 หลังนะครับ เบิ่งครับพี่น้อง นกเป็ดหลายแฮงครับ พู้นครับ ดำๆ บินกันอยู่เนาะ ไกลๆ พู้นเนาะครับ พู้นครับ พู้นครับ ครับ ถือว่าอุดมสมบูรณ์ครับพี่น้อง เหยื่อปูเฮาบ่ฮู้ว่าสิได้ผลบ่นะครับพี่น้อง พอได้เสียบไว้จักมื้ออื่นยามแลงจั่งสิกู้ครับพี่น้อง ครับ เบิ่งบรรยากาศท่งไฮ่ท่งนาบ้านเฮานะครับ เบ็ดก็ตัวใหม่ก็ยักมาแล้วครับ เบ็ดตัวนี้ว่าสิยักเป็นด้ายก็เอาตัวนี้มาใส่ก่อนเนาะพี่น้อง ครับ ประมาณ 3 ทุ่มเดี๋ยวจั่งมาลุ้นนำกันครับพี่น้อง เดี๋ยวมันสิค่ำก่อนครับ บ่ได้เอาหม้อแบตมานะครับ เบิ่งครับ ลมพัดปลายเขานะครับพี่น้อง โอ้ย งามครับ บรรยากาศท่งไฮ่ท่งนาครับ เสียงนกเป็ดก็ฮ้องครับ ครับ เดี๋ยวจะมาลุ้นนำกันครับ ครับผม ใส่เบ็ดแล้วก็ย่างมาเบิ่งนะครับ โอ้ ใหญ่ๆๆ ครับพี่น้อง เบิ่งครับ โอ้ ใหญ่แฮงครับ เบิ่งครับ บ่ได้เอาก็ขากล้องมาดิพี่น้อง เดี๋ยวผมเก็บก่อนเด้อครับ ใหญ่แฮง เป็นโลครับตัวนี้ ครับผม เดี๋ยวเก็บก่อนครับ เกาะมินๆ ครับ พี่น้อง นี่แหละครับพี่น้อง มาแล้วครับ ใส่โลครับพี่น้อง ประมาณโลขีดเนี่ยครับพี่น้อง มานะครับ เหยื่อกะปู ลมอวยเฮา ครับ ขาเสียบเบ็ดแล้วก็ย่างกลับนะครับ ได้ยินเสียงคนดิ้นนะครับ มานะครับ เดี๋ยวมาลุ้นกันรอบค่ำนะครับ ประมาณ 3 ทุ่มครับพี่น้อง สวัสดีครับ สวัสดีตอนเช้าครับพี่น้อง ครับ เมื่อคืนก็มาเบิ่งอยู่ครับพี่น้อง ก็บ่ได้จักโตนะครับพี่น้อง บ่ถืกจักโตเลยครับ ครับ ว่าจะเสียบถิ่มไว้เนี่ยครับ ฮอดแลงนะครับเนาะ เพื่อปลามันกินแดดๆ ลมๆ เลยเนาะพี่น้อง ครับผม นี่ครับ บรรยากาศยามเช้า ท่งไฮ่ท่งนาบ้านเฮาคือเก่าครับ ครับ ลมวอยๆ นะครับเนาะ อากาศเย็นสบายครับพี่น้อง ครับ เดี๋ยวมาลุ้นนำกันครับ เหยื่อปูเฮาพี่น้อง ว่าสิหมานบ่เนาะครับ เช้านี้ครับผม ตอนเมื่อวานใส่แล้วก็ย่างกลับก็ได้ลุ้นประมาณโล 2 ขีดครับ ตัวหนึ่งครับ ก็ถือว่าหมานอยู่ครับพี่น้อง ครับ เดี๋ยวไปลุ้นนำกันเลยครับ ครับพี่น้อง หลังนี้ปูตายครับ ยามมาสามสี่หลังยังบ่มีอาการนะครับพี่น้อง นี่ครับ วิธีเสียบกะปูเนาะครับ หรือเสียบปูเฮาครับ นี่ครับ มันจะเป็นหม่องใสๆ ตรงนี้ครับ โล่งๆ ครับผม เสียบข้างๆ ครับ กลางๆ มันเนาะครับ มันจะบ่แม่นอวัยวะของมันเนาะครับ ครับ เสียบส่ำนี้แหละครับ ครับ มันก็สิไต่จังซี่เนาะครับ ครับพี่น้อง ปูเฮาตายหลายครับ สงสัยสิเป็นน้ำมันท่วมป่าเขาแล้ว น้ำมันออกสีดำๆ เลยเนาะครับพี่น้อง ครับ เหยื่อก็สิพอเปลี่ยนบ่เนาะพี่น้องเอ้ย ครับพี่น้อง ย่างมาได้ 30 หลังนะครับ ยังเงียบอยู่คือเก่านะครับ ครับ บ่แน่ปูอาจสิกินยามกลางเว็นนะครับพี่น้อง ครับผม เบิ่งบรรยากาศบ้านเฮาไปเนาะครับพี่น้อง หมอกลงครับ อากาศก็เย็นสบายสดชื่นครับ ช่วงเช้า ยังบ่ถือว่าหนาวแฮงนะครับพี่น้อง ครับ ไปลุ้นกันต่อครับพี่น้อง ยังหลายอยู่ครับเบ็ด ครับพี่น้อง เหยื่อปูเฮาหลังนี้ทำงานแล้วเนาะครับ บ่ฮู้ว่าสิอยู่บ่เนาะพี่น้อง นี่ครับ เบ็ดโค้งลงน้ำเลยพี่น้อง โอ้ย อยู่บ่เนาะ บ่อยู่ครับพี่น้อง โอ้ย ทำงานหลังแรกก็บ่อยู่ หลุดครับพี่น้อง เสียบเหยื่อก่อนครับ ครับพี่น้อง เฮ็ดงานหลังแรกก็บ่อยู่ครับ <laughs> เบิ่งครับพี่น้อง ฝูงนกเป็ดครับ ไกลๆ ก็เดี๋ยวมาลุ้นกันต่อไปครับพี่น้อง <laughs> ว่าสิหมานบ่เนาะครับ เผื่อมันกินยามแดดๆ เนาะครับพี่น้อง ครับผม ครับพี่น้อง โอ้ย ยามมาใกล้สิหมดแล้วครับ เหลือ 10 หลังครับพี่น้อง บ่ฮู้ว่าสิมีแต้มเบิ่งเนาะครับ ครับ บรรยากาศดีครับ <laughs> แต่ปลากินบ่ค่อยดีครับพี่น้อง ครับผม ครับ มาลุ้นนำกันครับ ว่าสิหมานมีแต้มบ่นะครับ เช้านี้ ครับผม ครับพี่น้อง หลังข้างหน้าเหยื่อปูเฮามีอาการครับตัวนี้ เบ็ดโกงเลยเนาะ อยู่บ่เนาะพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวเบิ่งก่อนนะครับ เดี๋ยวเช็คเบิ่งก่อน ครับ อยู่บ่น้อพี่น้อง ดึงแฮงครับ ปู ใส่ละ โอ้ อยู่ครับพี่น้อง มาแล้ว โอ้ย โตบ่ใหญ่ก็พอได้แต้มพี่น้อง เออ กินเลิกพร้อม มันหกครับพี่น้อง พอมันหกแล้วก็ ปลามันบ่ค่อยเห็นเหยื่อครับ แต่ว่าน้ำแก่งนี่ก็น่าใส่ครับ แต่ว่าคนใส่หลายใส่ทุกมื้อพี่น้อง ต้องไปหาหม่องใส่ใหม่นะครับ ให้น้ำมันลดลงกว่านี้นะครับ เห็นมีพื้นที่ใส่หลายนะครับ มาแล้วครับพี่น้อง แต้มแรกครับ รุ่นพอได้อยู่ครับ สวยๆ ครับพี่น้อง ส่ำไข่เป็ดนี่เนาะครับ ครับผม เดี๋ยวเก็บครับ กินเลิกพร้อมครับ ครับพี่น้อง ป่าเขามันค่อนข้างสิหกเนาะครับพี่น้อง ปูก็ตายเบิด พันธุ์ตายเบิดนะครับ มันกวาดให้แปนปานใดก็ยังอันนี้เนาะครับ เพราะว่ามันพันธุ์หญ้าแล้วมันตายหลายครับพี่น้อง เดี๋ยวเราจะมาแก้มือกันดีกว่าครับ เหยื่อไส้เดือนนะครับพี่น้อง เดี๋ยวรอไปใส่เหยื่อปูอยู่น้ำแก่งนะครับ ฝั่งทางน้ำมูลเฮาเนาะครับ ครับผม ให้น้ำมันลดกว่านี้กันครับ คนก็ใส่เบ็ดหลายคือกันครับพี่น้อง ครับ เบิ่งบรรยากาศยามเช้าเฮาครับ ครับ เบิ่งลมวอยๆ เดี๋ยวตอนบ่ายครับ บ่าย 2 บ่าย 3 จะมาเก็บมากู้นำกันครับ เพื่อปลามันกินช่วงเที่ยงๆ นะครับพี่น้อง แดดออกลมวอยๆ แหน่หน่อยครับ ก็ได้มาสองแต้มครับ ตอนใส่เบ็ดรอบแรกก็ได้มาแต้มหนึ่งนะครับ ใหญ่ครับ แล้วก็รอบเช้าเฮาได้มาอีกแต้มหนึ่งครับพี่น้อง ครับผม เดี๋ยวจั่งมาลุ้นนำกันครับ ตอนบ่ายนะครับ เก็บกู้เบ็ดเหยื่อปูเฮาครับ ก็พอได้อยู่ได้กินครับพี่น้อง ครับผม เหยื่อก็หมดพอดีครับ เบิ่งบรรยากาศบ้านเฮานะครับ ท่งไฮ่ท่งนาครับ อากาศดีครับตอนเช้า ครับผม ครับพี่น้อง ช่วงบ่ายเฮาบ่ได้พอแต้มนะครับพี่น้อง เหยื่อตายหมดครับ สงสัยที่เนื่องจากที่ว่าน้ำมันท่วมมาครับพี่น้อง ท่วมหญ้าท่วมเขานะครับ มันเฮ็ดให้น้ำเน่าเสียนะครับ ปูก็เลยตายครับ ก็ถือว่าก็พอได้แต้มครับพี่น้อง ก็พอได้อยู่ได้กินนะครับ ก็ได้ตัวละโล 2 มาตัวหนึ่ง แล้วก็รุ่นไข่เป็ดตัวหนึ่งนะครับ รุ่นขวดเอ็มร้อยนะครับพี่น้อง ครับ เบ็ดตัวนี้ก็สิเปลี่ยนเป็นด้ายนะครับ ใส่ด้ายเอา ถิ่มไว้ใส่เหยื่อไส้เดือนครับ สู้กับปลาไหลใหญ่นะครับ <laughs> ปลาไหลหลายแฮงครับพี่น้อง ครับ เนี่ยครับ บรรยากาศท่งไฮ่ท่งนาบ้านเฮาบ่าย 3 กว่าครับพี่น้อง ก็แดดรู้สึกว่าก็ฮ้อนครับ แต่ก็มีลมนะครับ ครับ บรรยากาศลมนะครับ บรรยากาศดีครับพี่น้อง ครับ ก็นี่แหละครับ พอได้อยู่ได้กิน ใส่เหยื่อปูนะครับ มันก็บ่ค่อยได้ผลปานใดครับพี่น้อง น้ำมันเน่าเสียหลายครับ เดี๋ยวถ้าไปใส่น้ำแก่งเฮาครับ เพราะว่าผมยักเบ็ดตัวที่พ่อเหลาคันให้ใหม่นะครับ เปลี่ยนเป็นเบอร์ตาระฆังเบอร์ 2 ครับพี่น้อง แล้วก็บิ๊กเกมเนาะครับ ครับผม ครับ ถ้าใผมักคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์นะครับพี่น้อง ครับ ใครดีก็ฝากกดติดตามนะครับพี่น้อง ครับ กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ จะบ่ได้พลาดคลิปของผมนะครับ ครับ ฝากนำแน่ด้วยครับพี่น้อง คนหาปลาราษีครับ สำหรับคลิปนี้ก็นี่ครับ อยู่เถียงนาห่างๆนะครับ พอได้หลบแดดนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็กล่าวคำว่า สวัสดีครับ เดี๋ยวพ้อกันคลิปหน้านะครับเนาะ ครับผม อยู่หม่องใดก็มาลุ้นมาเบิ่งนำกันนะครับ